มาถึง ต้องบอกว่าเป็นราศีที่หมอช้างบอกว่าเกือบดีที่สุดเลยของทั้งหมดเป็นรองเหรอฮะแค่หนึ่งราศีเอง
คือจริงๆเนี่ยด้วยความที่ปีห้าเจ็ดที่ดาวมันเปลี่ยนเยอะ
ครับ
เลยไม่กล้าพูดว่าดีที่สุด
อ่าฮะ
แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นปีอื่นๆเนี่ยราศีเนี้ยจะเรียกว่าเป็นราศีที่ดีที่สุดอ่าด้วยความที่ปีนี้ดวงดาวมันเปลี่ยนเยอะก็เลย
โอ้ ครับ
ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีไปได้ตลอดทั้งปี
ก็คือราศีกรกฎ
ใช่ครับ
นะครับก็คือคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนกระทั่งถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะฮะนักร้องของแกรมมี่โกลด์ครับที่เกิดราศีนี้มีสองคนด้วยกันมีมนแคนแก่นคูณนะครับนะ
อืมครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคืออ๊อฟศุภณัฐ
โอ้โหอันนี้นี่ฮอตมากเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยนะครับจัดว่าเป็นราศีที่ มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ยเยอะมากในปีห้าหกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่
ครับ
แต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยช่วงที่แบบความแตกต่างกัน จากช่วงที่มันจะแย่กลายมาเป็นดีขึ้นเนี่ยโอ้โหมันมีระยะที่แบบ
ครับ
เยอะมาก
อือฮึ
นะครับจะไม่เหมือนกับราศีเมถุนที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้
อืม
เมถุนเนี่ยเขาเป็นราศีที่ดวงดีอย่างต่อเนื่อง
อืม
ห้าหกก็ดี
อืม
ห้าเจ็ดก็ดี
ครับ
นะครับเหมือนคน กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาตลอดนะ
อืม
ครับกินภัตตาคารหรูๆมาตลอดเนี่ยยังไงมันก็
ครับ
อร่อย
ใช่ใช่
แต่ว่าสำหรับกรกฎเนี่ยนะครับชีวิตในปีห้าหกเนี่ยเหมือนทานข้าวกล่องมา
อือฮึ
พอปีห้าเจ็ดปุ๊บขึ้นเหลาขึ้นมาทันทีอ่านะครับมันก็เหมือนแบบ
โอ้
ดูเหมือนเปลี่ยนแปลงเยอะก็เลยให้เป็นราศีที่มีความก้าวหน้าแล้วก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับว่ากันเรื่องของการทำงานเลยครับ
ครับ ครับ อือฮึ
กลุ่มราศีนี้นะครับหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับคุณก็จะมีโอกาสมีโชคมีความสำเร็จในการทำงานเข้ามาเยอะมาก เป็นวงรอบใหม่ของชีวิตนะครับนักเรียนนะครับที่เรียนหนังสือศึกษาหาความรู้กันอยู่นะครับโอกาสสอบได้สอบผ่านเรียนจบนะครับสมัครงานได้มีเข้ามานะครับใครที่ตั้งใจนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับกรกฎเนี่ยเป็นราศีอันดับต้นๆเลยนะครับที่มีโอกาสเปิดกิจการร้านค้านะครับเรียกว่า
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
อาจจะทำงานประจำด้วยนะครับแล้วก็มีร้านค้าใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยใครที่เป็นลูกจ้างรับราชการอะไรอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นราศีที่
ครับ
เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
จะเมตตาเรามาก
อืม
นะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยในปีห้าเจ็ดนี้นะครับคือปกติคนราศีเนี่ยจะชอบทำอะไรด้วยตัวเอง
อืม
ไม่ค่อยชอบง้อใคร
ครับ
นะครับก็ควรจะหาโอกาสเข้าหาผู้ใหญ่บ้าง
อืม
นะครับไม่ใช่เออาไปหากำนันเดียวอ่านะครับไปหาผู้ใหญ่บ้าง
ฮะฮะฮะ ครับ
นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหมือนกับสร้างเขาเรียกว่าให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ครับ
บางคนกล่าวว่า สวรรค์มีตา
อืม
นะครับทำไปเดี๋ยวเขาก็เห็น
อืม
มันไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันต้อง ซี ซี ที วี
ครับใช่ฮะ
นะครับเราต้องนำไป present นำไปเสนอให้เขาดูด้วยนะครับสองอย่างนี้มาเจอกันเนี่ยความขยันความตั้งใจนะครับบวกกับผู้ใหญ่ที่เมตตาเนี่ยกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่เป็นดาวรุ่งในเชิงของตำแหน่งหน้าที่การงานเลยทีเดียว
ฮะ ฮะ อือฮึ
นะครับในเรื่องความรักก็เด็ดไม่แพ้กัน
อือฮึ
นะครับเป็นราศีที่ โอกาสที่จะแบบ สละโสด
อืม
นะครับมีสูงมากนะครับหรือบางคนอาจจะเหมือนกับคุยกันไว้ก่อนคบกันมานานแล้วแหละ
ครับ
จะวางแผนดูฤกษ์ดูยามแต่งงานมั่นหมายจริงๆได้ทั้งปีห้าเจ็ดนี้แล้วก็ยาวไปถึงปีห้าแปดด้วย
ครับ
นะครับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะครับความลงตัวในเรื่องของครอบครัวนะครับเรื่องลูกเรื่องบุตรทำบ้านใหม่
อือฮึ
ขยายขยายครอบครัวอะไรแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นเรียกว่ามีแต่รามีแต่เรื่องที่แบบ
อืม
เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้น
ฮะ
นะครับแต่ว่าแน่นอนคุณต้นสงสัยแล้วมันจะมีอะไรไม่ดี
นั่นสิฮะ
บ้างหรือเปล่า
ครับ
นะครับจริงๆสิ่งที่ไม่ดีก็คือว่า ช่วงที่จะถึงจุดที่ดีนั่นเอง
ครับ
ก็คือมกราจนถึงเดือน มีนาคม
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าดวงเนี่ยของราศีนี้มันเปลี่ยนที่เมษา
อืม
ระยะทางระหว่างตอนนี้ไปจนถึงเมษาเนี่ย ไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับช่วงนี้ยังกินข้าวกล่องอยู่
อืม
อาหารเหลายังไม่มานะครับใจเย็นๆนะครับความเครียดความกดดันและเรื่องของคนในครอบครัวปัญหาเรื่องญาติผู้ใหญ่สุขภาพคนในบ้าน
อืม อืม
ดูแลให้มากยิ่งขึ้น
อืม
กรกฎเป็นราศีที่มีพลังของดวงดาวที่สุกสว่างเป็นดวงดาวแห่งสีเหลืองสีทองเข้ามา
ครับ
จะดีมากๆถ้าหากคุณหาเครื่องประดับของแต่งตัวที่เป็นสีเหลืองทองทองเข้ามาเสริมหน่อย
อืม
นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาไม่ได้บอกว่าต้องซื้อทองจริงเสมอไปอย่าโดนจี้โดนปล้นอีก
อืม ฮะ
นะครับเครื่องประดับอะไรที่เป็นสีสันที่เป็นดอกทองทองแบบนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เสริมดวงให้กับราศีกรกฎในปีนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ครับผมนี่ก็คือราศีกรกฎนะฮะใช่ใช่
แต่ว่าสำหรับกรกฎเนี่ยนะครับชีวิตในปีห้าหกเนี่ยเหมือนทานข้าวกล่องมา
อือฮึ
พอปีห้าเจ็ดปุ๊บขึ้นเหลาขึ้นมาทันทีอ่านะครับมันก็เหมือนแบบ
โอ้
ดูเหมือนเปลี่ยนแปลงเยอะก็เลยให้เป็นราศีที่มีความก้าวหน้าแล้วก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับว่ากันเรื่องของการทำงานเลยครับ
ครับ ครับ อือฮึ
กลุ่มราศีนี้นะครับหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับคุณก็จะมีโอกาสมีโชคมีความสำเร็จในการทำงานเข้ามาเยอะมาก เป็นวงรอบใหม่ของชีวิตนะครับนักเรียนนะครับที่เรียนหนังสือศึกษาหาความรู้กันอยู่นะครับโอกาสสอบได้สอบผ่านเรียนจบนะครับสมัครงานได้มีเข้ามานะครับใครที่ตั้งใจนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
อือฮึ ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคืออ๊อฟ ศุภณัฐ
โอ้โหนี้นี่ฮอตมากเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยนะครับจัดว่าเป็นราศีที่ มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ยเยอะมากในปีห้าหกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่
ครับ
แต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยช่วงที่แบบความแตกต่างกัน จากช่วงที่มันจะแย่กลายมาเป็นดีขึ้นเนี่ยผมมันมีระยะที่แบบ
ครับ
เยอะมากนะครับจะไม่เหมือนกับราศีเมถุนที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้
อือฮึ อืม
เมถุนเนี่ยเขาเป็นราศีที่ดวงดีอย่างต่อเนื่อง
อืม
ห้าหกก็ดี
อืม
ห้าเจ็ดก็ดี
ครับ
นะครับเหมือนคน กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาตลอดนะครับกินภัตตาคารหรูๆมาตลอดเนี่ยยังไงมันก็
อืม ครับ
อร่อย
มาถึง ต้องบอกว่าเป็นราศีที่หมอช้างบอกว่าเกือบดีที่สุดเลยของทั้งหมดเป็นรองเหรอฮะแค่หนึ่งราศีเอง
คือจริงๆเนี่ยด้วยความที่ปีห้าเจ็ดที่ดาวมันเปลี่ยนเยอะ
ครับ
เลยไม่กล้าพูดว่าดีที่สุด
อ่าฮะ
แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นปีอื่นๆเนี่ยราศีเนี้ยจะเรียกว่าเป็นราศีที่ดีที่สุด
อ๋อ
ด้วยความที่ปีนี้ดวงดาวมันเปลี่ยนเยอะก็เลย
ครับ
ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีไปได้ตลอดทั้งปี
ก็คือราศีกรกฎ
ใช่ครับ
นะครับก็คือคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนกระทั่งถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะฮะนักร้องของแกรมมี่โกลด์ครับที่เกิดราศีนี้มีสองคนด้วยกันมีมนแคนแก่นคูณ
อืมครับกล่าวว่า
นะครับนะฮะ
สวรรค์มีตา
อืม
นะครับทำไปเดี๋ยวเขาก็เห็น
อืม
มันไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันต้อง ซี ซี ที วี
ครับใช่ฮะ
นะครับเราต้องนำไป present นำไปเสนอให้เขาดูด้วยนะครับสองอย่างนี้มาเจอกันเนี่ยความขยันความตั้งใจนะครับบวกกับผู้ใหญ่ที่เมตตาเนี่ยกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่เป็นดาวรุ่งในเชิงของตำแหน่งหน้าที่การงานเลยทีเดียว
ฮะ ฮะ อืม
นะครับในเรื่องความรักก็เด็ดไม่แพ้กัน
อืม
นะครับเป็นราศีที่ โอกาสที่จะแบบสละโสด
อืม
นะครับมีสูงมากนะครับหรือบางคนอาจจะเหมือนกับคุยกันไว้ก่อนคบกันมานานแล้วแหละ
ครับ
จะว่านะครับกรกฎเนี่ยเป็นราศีอันดับต้นๆเลยนะครับที่มีโอกาสเปิดกิจการร้านค้านะครับเรียกว่า
ครับ อืม
อาจจะทำงานประจำด้วยนะครับแล้วก็มีร้านค้าใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยใครที่เป็นลูกจ้างรับราชการอะไรอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นราศีที่
ครับ
เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
จะเมตตาเรามาก
อืม
นะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยในปีห้าเจ็ดนี้นะครับคือปกติคนราศีเนี่ยจะชอบทำอะไรด้วยตัวเอง
อืม
ไม่ค่อยชอบง้อใคร
ครับ
นะครับก็ควรจะหาโอกาสเข้าหาผู้ใหญ่บ้าง
อืม
นะครับไม่ใช่เออาไปหากำนันเดียวอ่านะครับไปหาผู้ใหญ่บ้าง
ฮะฮะฮะ ครับ
นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหมือนกับสร้างเขาเรียกว่าให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ครับ
บางคน